อ่ะไปสายคุณละมุนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สอบถามเรื่องอะไรคะ
อ่าอย่างเรื่องนะผมขับรถสองแถวนะครับขับรถสองแถวป้ายเหลืองแล้วผมไปโดนจับที่แม่ท้อครับ จังหวัดตากครับ
ครับ
โดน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 จับที่แม่ท้อทุกพม่าไปสองคน
ครับ
แล้วผมอยากทราบว่าคดีเนี้ยมัน มันนี่เขานัดผมขึ้นศาลวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ผมว่าอยากทราบว่ามันคดีนี้มันมันมันได้แรงไหมครับ
ร้ายอยู่ครับ
อืม
คุณนำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายใช่ไหมเจอข้อหานี้ใช่ไหม
มันมันไม่มันมีมันมีนั่นครับ ไอ้มันมีไอ้ไอ้พาสปอร์ตมามันขาดอะผมไม่ได้ไม่ได้ดูครับไม่ได้รู้แต่ผมทุกไปอะ ผมไปดูผมไปกลางทางนี้ไม่มีด่านตรวจนะครับ มันมีตรวจอยู่ที่อ่า ที่ปะติวด่านหนึ่งก็ตรวจเสร็จแล้วเขาก็ให้ไป เขาก็ให้ไปเขาไม่พูดอะไรว่าไม่ขาดอะไรขาดเขาก็ไม่พูดอะไรเขาว่าให้ไปผมก็ไปพอไปถึงนู้นตรวจพอตรวจก็บอกว่า มันอะไรพาสปอร์ตมันขาดแล้วก็ผมมาฝ่าฝืนอะไรไอ้ กฎหมายพรบฉุกเฉินนะครับ
พรบโรคติดต่อนะคะ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะคะ มีกฎหมายอยู่ค่ะ
ครับผม ครับผม
อืม
แต่ผมผมผมไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณคุณคุณเจอข้อคุณเจอข้อหาอะไรกันแน่คุณตอบให้ตรงคำถาม
ครับ
คุณผิดพรกหรือว่าผิดข้อหานำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมือง
มันมีเนี่ยครับสองข้อหาเนี่ยพรบกับนำปลาเหล็ก ผมอันนี้ผมไม่ได้นำข้าวผมมาออกครับ
เออเหมือนกันนำพาเออเหมือนกัน
ผมทุกจากสงขลาไปส่ง
ค่ะค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้คุณ
ครับ
ละมุน
อืม
ครับ
พรกถ้าโทษพรกสองปีสี่หมื่นนี่โทษพรกนะอ่าเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วในช่วงเวลานั้นกฎหมายห้ามคุณไปรับสารภาพยอมจำนนต่อหลักฐานเขาไม่เอาคุณไปขังแล้วครับเขาก็อย่างดีก็แค่ปรับนะอันนี้ปรับนะประมาณนี้พูดโดยหลักนะโดยน่าจะโดนปรับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องนำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่แหละ คุณจะอ้างว่า คุณจะอ้างว่าแล้วแล้วชัดเจนนะคุณจากคุณรับมาจากไหนอะจากสงขลาใช่ไหม
ครับ ผมผมรักจากสงขลาไปครับ
แล้วจะไปนู่นไปโดนจับที่หลักคุณจะไปส่งเขาที่แม่สอดใช่ไหม
ไปที่ ครับผม
คุณขับรถสองคุณไม่ควรอย่างยิ่งเลยอ่ะเรื่องนี้มันชัดเจนมากว่ายังไงคุณต้องโดนจับแน่นอนถามใครก็ต้องบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์พี่
อืม ค่ะ
ครับ
นะแล้วต่างด้าวก็จะแสดงหรือไม่แสดงเนี่ยนะพี่ไม่ควรรับทั้งสิ้นต่างด้าว
ครับผม ครับ
อืม
แท็กซี่นี่เขาเตือนมากนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแท็กซี่สองอะไรพวกนี้นะ
ครับผมครับผม
อืม
เพราะงั้นพี่รับสารภาพรับสารภาพ
ครับ
นะครับจะบอกว่าเขามีพาสปอร์ตแต่ขาดเท่ากับไม่มีครับเท่ากับไม่มี
ครับ ครับครับครับ ครับ
อืม
ใบขับขี่มีแต่ขาดเท่ากับไม่มีพ
ครับ
ค่ะ
รบมีแต่ขาดเท่ากับไม่มีอย่าบอกว่ามีแต่ขาดมันมันอ้างอะไรไม่ได้ก็คือเท่ากับว่าไม่มีไม่มีก็
ครับผม
อืม
คือผิดกฎหมายก็แปลว่าก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ครับผม
ค่ะ
นะครับผิดกฎหมายแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาเคยมีพาสปอร์ตเข้ามาและ
ครับ
อืม
บัตรนี้ขาดแล้วก็อยู่ผิดกฎหมาย
ก็ไม่ถูกต้อง
แล้วคุณก็นำพาเขาเนี่ยก็เรียกว่านำพา
ค่ะ
ครับ
อืมรับสารภาพใช่พี่หนักจะเป็นเบา
รับครับรับรับครับ
นะ
อืม
ครับ
ใช่เรื่องนี้เยอะเลยเรื่องเรื่องผู้ขับขี่รถรับจ้างเนี่ยนะครับเยอะเลยครับพี่ครับรับสารภาพหนักจะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นเบา เผลอๆท่านอาจจะเมตตารอลงอาญานะ
ครับ
อืม
ถ้าท่านท่านท่าน
ครับผมครับผม
ถ้าท่านไม่รอลงอาญานะก็อุทธรณ์ขอความเมตตาขอรอลงอาญาว่าเรา
ครับ
ค่ะ
จะต้องดูแลครอบครัวดูแลเมียดูแลลูกดูแลพ่อเฒ่าแม่แก่สมมตินะ
ครับผม
อืม
ครับผม
เรามีทนายความไหมอ่ะ
ไม่ยังครับยังไม่มีครับ
ต้องมีทนายแล้วเราจะไปรับปากเปล่ามันไม่ได้นะมันต้องมีตัวช่วย
ครับ
ต้องสู้คดีด้วย
นะครับให้เขาทำคำขอนะ
ครับ ครับครับครับ
ตั้งแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่หาดใหญ่ครับตอนนี้ผมประกันตัวมาจากศาลนะครับ
ประกันตัวไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ขอความช่วยเหลือเขาหน่อยขอทนายขอแรงเขาหน่อยนะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ที่อัยการจังหวัดสงขลาฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและขออัยขอทนายความเขานะขอ
ครับ ครับ
ไม่ได้ขอให้ชนะนะขอให้ทำให้ได้รับโทษน้อยที่สุดนะมันจะมีกระบวนการอยู่นะ
ครับครับ
อันนี้เขาจะช่วยฟรีครับทนายเนี่ยช่วยฟรีอย่าไม่มีไม่ไม่มีไม่ได้ใช่เดี๋ยวเราพูดไม่ถูกอ่ะ
ค่ะ
ครับไอ้นี่ไอ้นี่ผมอยากทราบว่าเนี่ยผมผมไปขึ้นศาลที่ที่จังหวัดตากวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าว่าคดีนี้ไม่สิ้นสุดเนี่ยโอนมาทำที่สงขลาจำได้ไหมครับ
ไป ครับ ไม่ได้นะพี่พี่จะใหญ่กว่าศาลเหรอ
ไม่ได้
<chuckles>
พี่จะสั่งศาลเหรอ เออพี่จะสั่งศาลเหรอพี่โตนจับที่ไหนท้องที่ไหนก็ขึ้นศาลที่นั่นนะครับ
ครับเนี่ย
อืม
ครับเนี่ยผมต้องไปตากนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาเนี่ย
อืมไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก่อนนะ
พบพบที่สงขลาเนี่ยครับ
ใช่ที่สงขลาเนี่ยพบที่สงขลาเนี่ยแล้วขอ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 ทนายความขอทนายความขอแรงอ่ะเดี๋ยวเขาประสานกันเองกับกับที่ศาลตากเองอ่ะ
ครับ
ขึ้นศาลต้องมีต้องมีทนายความนะครับถ้าเราไม่มีเงินจ้างก็เราก็ต้องขอทนายขอแรงให้เขาช่วยนะ
ครับผม ครับผมครับผม
นะครับแล้วเปิดดูพลิกดูข้อกฎหมายก็ชัดเจนว่าโทษนำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับเนี่ยโทษจำคุกกี่ปีนะครับปรับเท่าไหร่นะครับสองข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินสองปีสี่หมื่นอันนี้ชัดอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
รับสารภาพทั้งสองข้อผู้ต้องหาไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนลดโทษให้กึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับครับ
ลดไปลดมาก็นะถ้าลงถ้าศาลลงไม่รอไม่รอก็ประกันประกันเสร็จปั๊บก็ขออุทธรณ์ขอให้ท่านเมตตารอลงอาญานะถ้าจำคุกไม่เกินห้าปีนะขอรอลงอาญาได้
ค่ะ อืม
ครับผม
นะอ้าวไปพบอัยการที่จังหวัดสงขลานะ
ครับ